รัก ร่วมรับใช้ มีงานมากมายเราช่วยกัน ให้เรารัก และรับใช้ งานจะหนักเท่าไร เราช่วยกัน รักร่วมรับใช้ ร่วมแรงร่วมมือร่วมใจ เป็นหนึ่งเดียวรัก ร่วมรับใช้ ด้วยใจอดทนพร้อมให้อภัยไปสู่จุดหมายที่พระเยซู และเรารู้ว่าพระทรงนำมีความหวังจะก้าวเดินไป ทำตามน้ำพระทัย จะที่ไหน ไม่หวั่นไหว ไปด้วยรัก
ก็อยากจะถามว่า พี่เบสทั้งหมดเนี่ยพี่เบสสามารถทำได้ยังไง
ก่อนอื่นสวัสดีก่อนนะครับสำหรับพี่น้องด้วยที่คริสตจักรแสงสว่างครับวันนี้ตื่นเต้นมากที่ได้มา <laughs> ตื่นเต้นไม่แพ้กันกับน้องเมลเลยนะ <laughs> จริงเมื่อกี้เตรียมกันอยู่ข้างนอกเล็กน้อยนะครับก็จริงๆบอกน้องๆแล้วก็จริงๆก็รู้สึกว่าอบอุ่นนะครับทุกครั้งที่ได้มาคริสตจักรไม่ว่าจะที่ไหนก็แล้วแต่นะฮะแล้วก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่พิเศษเนาะที่เราได้มาอยู่ด้วยกันนะครับแล้วก็ โอเคยังครับ
โอเคครับ
<laughs> พี่จะเก่งไปด้วยกับน้องเนี่ยนะ <laughs> จริงๆวันนี้ก็คุยกันแบบสนุกสนานเนาะแบบว่าผ่อนคลายแล้วกันนะครับที่เมื่อกี้พูดมาเนี่ยเหมือนกับพี่ทำงานคนอื่นไม่เป็นเลยเนาะ <laughs> งานเยอะมากเลยใช่ไหมครับจริงๆแล้วบอกว่าไม่ได้ทำทั้งหมดในช่วงเวลาเดียวกัน แต่ว่ามีประสบการณ์ทำงานค่อนข้างจะหลากหลายโดยเหตุที่พระเจ้าก็อวยพร เยอะเหมือนกันนะครับจริงๆถามว่าก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองเก่งหรือว่ามีความสามารถมากกว่าใครๆนะครับเพียงแต่ว่าเราอาจจะค้นพบในสิ่งที่เป็นเหมือนเป็นตารางหรือว่าเป็นสิ่งที่พระเจ้าใส่ไว้ในชีวิตของเราแล้วก็เห็นพระเจ้านำในสิ่งเหล่านั้นจนเรามีโอกาสได้เข้าไปทำงานในหลายๆด้านแล้วก็รู้สึกว่าเป็นพระพรกับทั้งชีวิตของเราเองแล้วก็กับคนรอบข้าง ก็เลยเป็นที่มาของงานหลายๆอย่าง นะครับ
ก็มาพูดถึงการเรียนของพี่ Best นะครับ ก็งานเยอะขนาดนี้การเรียนก็ต้อง เยอะตามไปด้วยนะครับ
เป็นเหตุผลที่ดีมากเลย
ก็ อยากให้พี่ Best เล่าถึงการเรียน7ปีกับปริญญา4ใบนะครับ
โอ้ คือพูดอย่างนี้เนี่ยคนจะนึกว่าบ้าเรียนหรือเปล่าหรือว่าทำไมต้องเรียนเยอะแยะขนาดนี้จริงๆต้องบอกว่าก็ ไม่นะครับจริงๆเป็นคนที่ชอบเรียนรู้มากกว่าแล้วก็ไม่ได้คิดว่าต้องเรียนแบบหนักๆติวตลอดเวลาหรือว่าเครียดตลอดเวลาอะไรเงี้ยต้องทำเกรดต้องเอา A หมดทุกอย่างแต่ได้ A ก็ดีเนาะแต่ว่าก็ชีวิตเราคงต้องแบ่งเวลาใช่ไหมครับกับหลายๆเรื่องจริงๆผมเริ่มต้นมาจากการเรียนในสิ่งที่ตัวเองชอบก่อน นะครับแล้วที่จริงๆเห็นว่าเรียน4ปริญญาเนี่ยเพราะว่าเรียนควบกัน นะครับแล้วก็โดยใช้เวลาก็คือตอนที่เรียนปริญญาตรีนะครับขออนุญาตแบ่งปันให้ฟังก็คือตอนนั้นเรียนที่มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญหรือที่ ABAC คณะบริหารธุรกิจแล้วก็ในขณะเดียวกันก็เลยลงเรียนที่รามคำแหงไปด้วยเพราะตอนนั้นเนี่ย วิทยาเขตอยู่ใกล้กันตรงแถวรามคำแหงก็เรียนในสาขามนุษยศาสตร์สื่อสารมวลชนจริงๆแบบนี้ครับเพราะว่าจริงๆส่วนตัวเนี่ยสนใจงานด้านสื่อสารมวลชนอยู่แล้วแต่ว่าที่บ้านอยากให้เรียนบริหารธุรกิจถ้าเรียนที่ ABAC ณ เวลานั้นนะครับเพราะเป็นคณะที่ค่อนข้าง ขึ้นชื่อว่างี้ดีกว่าก็เลยมีโอกาสขอที่บ้านว่างั้นเราไปลงเรียนที่รามด้วยนะแล้วก็ไปสอบสลับกันอย่างเงี้ยครับจนสุดท้ายก็จบมาพอจบตรีปั๊บเราก็ไปเรียนต่อก็ไปสอบเข้าปริญญาโทที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับคณะนิเทศศาสตร์ก็คือตามที่เราอยากจะเรียนจริงๆก็เห็นพระเจ้านำก็อธิษฐานตลอดนะอยากให้ก็ไม่รู้ว่าคือเรามีภาระใจอยากจะทำงานด้านนี้ในวงการสื่อสารมวลชนนะครับ แล้วก็ขอพระเจ้าอธิษฐาน สรุปพระเจ้าก็ให้พระเจ้าก็ตอบจนเราสุดท้ายเราก็ได้เรียนปริญญาโทนะครับที่นี่จนจบและขณะที่เรียนปริญญาโทแล้วก็ทำวิทยานิพนธ์อยู่เนี่ยก็ ไปเรียนเพิ่มเติมที่รามคำแหงอีกใบหนึ่งตามคณะที่เราสนใจก็คือจิตวิทยา ทำไมถึงสนใจเพราะว่าตั้งแต่มาเชื่อพระเจ้าคือผมเนี่ยไม่ได้เชื่อพระเจ้ามาตั้งแต่เกิด ผมเชื่อพระเจ้าตอนสมัยเรียนมหาวิทยาลัยนะครับตอนปีหนึ่งที่เอแบคเราเมื่อเรามารู้จักพระเจ้าเนี่ยเรารู้สึกว่า โอ้เราค้นพบสิ่งที่มันมีคุณค่ามากกว่าในชีวิตมากกว่าสิ่งที่งานต่างๆที่เราทำหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เรามีแล้วก็รู้สึกว่าเราได้อยู่กับคนเราได้ดูแลลูกแกะของพระเจ้าได้มีการอภิบาลคนด้วยอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่า น่าจะเป็นประโยชน์ในการเรียนด้านจิตวิทยาเพื่อจะเข้าใจมากขึ้น ว่าโอเค ทำไมแต่ละคนคิดอย่างนั้นคิดอย่างนี้แต่ต้องบอกพี่น้องอย่างนี้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าการเรียนรู้ที่ดีที่สุดก็คืออยู่ในพระวจนะอยู่แล้วในพระคัมภีร์แต่การที่เราเรียนศาสตร์หรือแขนงต่างๆเนี่ยเป็นการเสริมเข้ามาแล้วก็ทำให้เรารู้ว่าคนในโลกนี้เขาคิดกันยังไงแล้วมันมีประโยชน์ที่เอามาใช้กับชีวิตเราในฐานะคริสเตียนคนหนึ่งได้ยังไงก็เลยเรียนอีก2ปริญญาก็เลยเป็น4ครับน้องเมล โอเคไหมฮะ
ก็ผมก็คล้ายๆกับพี่ Best นะครับ
อ้าว
ผมเรียน4ปีครับ แต่ตก17ตัว
เอ๊ะอันนี้เป็นคำพยานเหรอครับคุณเมย์
ก็แล้วนอกจากที่พี่ Best เนี่ยมีงานมากมายขนาดนี้ก็เห็นว่าพี่
ครับ
Best ได้เขียนหนังสือ เล่มนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับ
Best it up ก็
ยังไม่ได้แกะเลย
แต่ ก็ได้รู้มาว่าหนังสือเล่มนี้มันเป็นหนังสือเกี่ยวกับวัยรุ่น ก็อยากจะถามว่าความเป็นมาและแรงบันดาลใจที่เขียนของวัยรุ่นนี่เป็นยังไง
อันนี้เป็นงานที่ต่อยอดนะครับมาจากงานวิทยากรอีกทีหนึ่งนะครับ พอผมมีโอกาส พูดไงดีจริงๆตัวเองเป็นเด็กกิจกรรมมากตอนสมัยเรียนเนี่ยไปร่วมแคมป์แล้วว่าไปค่ายช่วยมหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยตลอดเลยแล้วยิ่งเราพอเป็นคริสเตียนปั๊บเนี่ยกิจกรรมที่โบสถ์ก็เยอะเนาะใช่ไหมฮะโดยเฉพาะ Anuchon อย่างนี้นะ <laughs> กิจกรรมเยอะมากเราก็ชอบมากเลยนะครับเพราะว่าชอบอยู่กับพี่น้องอยู่กับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พอมีโอกาสทำแคมป์ได้ไปเข้าค่ายบ่อยๆเนี่ยแล้วก็เราก็คุ้นเคยเนาะพองานตรงนี้มันเริ่มต้นมาจากงานวิทยากรในหลักสูตรนี้นะครับที่เห็นหนังสือตอนนี้นะฮะอันนี้เป็นหลักสูตรเขาเรียกว่าถ้าพูดง่ายๆคือเป็นหลักสูตรที่อบรมเรื่องภาวะผู้นำในเยาวชน นะครับแล้วก็มีโอกาสเริ่มต้นเนี่ยคือเข้าไปทำแคมป์ก่อนให้กับเขา แล้วพอเข้าไปทำแคมป์ปั๊บเราต้องเข้าใจในเนื้อหาครับที่จะสอนในแคมป์นี้ พอเข้าใจในเนื้อหาเนี่ยก็ค้นพบว่าโดยเนื้อหาหลักแล้วเนี่ย เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ลักษณะชีวิตซึ่งตรงกับสิ่งที่เราชอบแล้วก็คนเขียนก็เป็นคริสเตียนด้วยแล้วก็รู้สึกว่ามันก็ไม่แตกต่างจากการที่เราได้แบ่งปัน เรื่องดีๆจากพระวจนะของพระเจ้าอย่างเงี้ยครับก็เลยมีโอกาสขอเขาว่างั้นขอเป็นคนสอนด้วยได้ไหม นี่ โดยส่วนตัวเนี่ยเชื่อว่าโอกาสมีอยู่แล้วก็เชื่อว่าโอกาสเป็นสิ่งที่เราต้องวิ่งออกไปหาด้วยไม่ใช่รอแค่ว่าโอกาสจะมาถึงเราเมื่อไหร่หรือโอกาสที่ฐานแล้วเราก็นั่งอยู่เฉยๆแล้วก็รอให้แบบพระเจ้ามาตอบสักทีแต่ส่วนตัวผมเชื่อว่าเมื่อเราอธิษฐานทำเต็มที่เนี่ยพระเจ้าจะตอบต่อเมื่อเราทำเต็มที่ในส่วนของเราจริงๆด้วยเหมือนกันก็เลยขอเขาเพราะอยากจะสอนเขาก็บอกว่าอ่ะอยากสอนเหรอเอาลองดูก็ได้ มันก็จะมีกระบวนการนะครับในการ Certify หรือว่าจนเราเป็นผู้สอนได้ก็จนเป็นที่มาของการเป็นวิทยากรในหลักสูตรนี้สุดท้ายจึงออกเป็นหนังสือเล่มนี้อีกทีหนึ่งเพราะรู้สึกว่าการสอนน้องๆหรือเยาวชนในแต่ละครั้งนะครับเราก็ได้อย่างมากประมาณแบบเต็มที่ ที่เคยสอนเนี่ยก็ 400-500 คนก็มีแต่น้อยบางทีคลาสที่เหมาะสมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 30-40 คนเท่านั้นเอง ก็เลยมีความคิดว่ามันช้าเนาะถ้าเกิดเราจะต้อง ไปเจอน้องๆกลุ่มเล็กๆไปเรื่อยๆครับก็เลยคิดว่าเขียนหนังสือขึ้นมาเลยดีกว่ามันน่าจะเข้าถึงทุกๆคนได้เร็วแล้วก็โดยที่ตัวเราไม่ต้องไปอยู่ตรงนั้นก็ ด้วยครับก็สามารถที่จะ ได้ประโยชน์จากตรงนี้ไปก็จึงเกิดมาเป็นหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา Best It Up คนมีดีคนมีดีก็คือมีเนี่ยถ้าจะเห็นก็คือ ME นะครับมีก็แปลว่าตัวเราเองทุกๆคนผมเชื่อว่าพระเจ้าสร้างเรามาดีทุกคนอยู่แล้วเพียงแต่ว่าบางคนอาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะเราโดดเด่นด้านไหนมีศักยภาพด้านไหนเก่งด้านไหนที่จะออกมาใช้ให้ถูกต้องเพราะในความเป็นจริงคงไม่ได้บอกว่ามีใครเก่งกว่าใครดีกว่าใครเพราะพระเจ้าสร้างเรามาดีหมดใช่ไหมครับผมเลยเชื่อว่าด้วยความคิดแบบนี้เนี่ยเราน่าจะบอกกับทุกคนแหละเด็กๆทุกคนในโลกแหละในประเทศด้วยว่าจริงๆตัวเขามีสิ่งดีอยู่เยอะนะเพียงแต่ว่าเขาอาจจะยัง ยังไม่รู้อ่ะยังไม่ค้นพบยังไม่ตระหนักก็เลยไม่ได้ออกมาใช้อย่างเต็มที่หนังสือเล่มนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ดึงศักยภาพของน้องๆเด็กๆออกมานะครับตามหลักการของเจ็ดอุปนิสัยที่สอนอยู่ นั่นเองเอาคร่าวๆแล้วกันเนาะ
ก็มาถึงเรื่องต่อไปนะครับ เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือ
ครับ
พี่ Best ได้รู้จักพระเจ้าได้อย่างไรครับ
คำถามที่ดีมากครับ <laughs>